ตอนนี้ก็ ตาสอน กำลังเดินมา ผู้ป่วยมาจากรัตนบุรี อันนี้แค่แตะนิดเดียวเป็นไงบ้างตา
ไม่ยัง
วันนี้ตาเป็นยังไงบ้าง
มันก็ ปวดเอว
ปวดเอว
แล้วก็มา ต้นขานี่
นี่ รักษาไปเมื่อก่อนเป็นไงดีขึ้นไหม
มันก็ได้ช่วงบน
ดีช่วงอกนะ
ครับ
หายใจสะดวกแล้วเนาะ แล้ว
ยังนิดๆอยู่
อย่างนิดๆแล้วที่เวียนหน้าอะไรเป็นไงดีขึ้นไหม
ครับ อันนี้ดีขึ้นแล้ว
ฮะ
ดีแล้วครับ
อันนั้นดีแล้ว
ครับ
เวียนหน้าอะไรไม่มีแล้วนะ
ครับ
แล้วเดินได้คล่องขึ้นไหม
ยังไม่คล่องครับยัง
ฮะ ยังไม่ค่อยคล่อง
วางนี่ไม่ได้เลย เพราะว่าขามันอ่อน
ไป ขายังอ่อนอยู่เนาะ
ครับ
มารักษากี่ครั้งแล้ว
สองแล้ว
สองครั้งนี้ใช่ไหม
นี่ครั้งที่สาม
อ๋อนี่ครั้งที่สามเนาะ
ครับ
ดีขึ้นตามลำดับไหม
ก็ดีขึ้น
ดีขึ้นตามลำดับเนาะ
ครับ
ถ้ามีติดขัดตรงไหนบอกนะ
ครับ
ไป เมื่อก่อนเหมือนเดินไม่ได้เร็วขนาดนี้ไม่ใช่นี่
ครับ
<laughs> นี่เดิน เดินไปเลยตา ประคองประคองไว้ ตาสอน อันนี้ก็เดินได้มากขึ้นแต่ยังไม่กล้าปล่อยมากต้องระมัดระวัง เดี๋ยวล้มขึ้นมาจะลำบาก